ครับ สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม ก็อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับผม วันนี้ก็มา 2 ทุ่มกว่าๆนะครับ <coughs> นะครับ วันนี้นะครับ เมนูศรีนวลก็จะเป็นไม้ถ่อนนะครับ ไม้ถ่อน ดูต้นถ่อน ต้นอย่างใหญ่เลยนะครับแม่ๆนะครับผม ทั้งใหญ่ทั้งสูงนะฮะ วันนี้พ่อควานก็ได้ขึ้นไม้ถ่อนนะครับ ให้กับเป็นอาหารของศรีนวลในค่ำคืนนี้นะครับผม ไม้ถ่อนก็ต้นอย่างสูงนะฮะ ดูต้น ด้านหลังศรีนวลครับผม <coughs> รู้สึกว่า <laughs> เหมือนจะง่วงหรือเปล่าศรีนวลนะครับ นิ่งนะครับผม นี่นะครับ ไม้ถ่อนที่เราตัดลงมาให้นะครับผม เหมือนกับจะหลับนะ เมื่อคืนสงสัยพักผ่อนไม่เพียงพอนะ เมื่อคืนนี้ก็เราพักวัดเนาะนะครับผม น้องหมานี่เห่าทั้งคืนเลยนะครับ เห่า <laughs> โอ้ยนะครับผม <coughs> แต่ศรีนวลนี้พัก เราไปผูกอยู่ด้านนอกนะครับผม ผูกศรีนวลไว้อยู่ด้านนอก เราก็พักอยู่ในวัด ในตัววัดนะครับผม ศรีนวลนี้อยู่ศาลปู่ตา อยู่คนละฝั่งนะครับ คนละฝั่ง เราก็เลยไม่ได้ออกไปไลฟ์นะครับ ให้แม่ๆได้ดูได้ชมนะครับ ว่ามันรกนะครับ มันรกมาก กลัวงูกลัวอะไรด้วยนะครับ ครับ วันนี้นะครับก็พักกลางทุ่งนะครับผม พักกลางทุ่งเลยนะ โล่งแจ้งนะครับผม ที่พักของเราโล่งมากนะครับในวันนี้ แต่ศรีนวลรู้สึกจะง่วงหรือเปล่า <laughs> จะหลับ เมื่อคืนไปเลยนอนวะเมื่อคืน เมื่อคืนนี้น้องหมาเห่าทั้งคืนเลยนะ ทั้งควานทั้งช้างผมว่า <laughs> ศรีนวลไม่รู้ว่าจะนอนอิ่มหรือเปล่านะ แต่ทีมงานนี้นอนไม่ค่อยจะอิ่มเลยนะ <laughs> เสียงน้องหมาเห่านะครับผม วันนี้ก็พักห่างกันพอสมควรนะครับ ประมาณเกือบ 200 เมตรนะครับผม ที่มานั่งไลฟ์อยู่ตรงนี้ก็ห่างจากที่พักของพ่อควานนะครับ ประมาณ 200 เมตรนะครับผม มองไม่เห็นนะครับ ห่างกันพอสมควรนะครับ เพราะว่า <coughs> มันที่พักเนาะ กับหญ้ากับอาหารนะครับผม มันอยู่ห่างกันนะฮะ ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม <coughs> ครับท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ วันนี้ก็ผิดปกตินิดนึงนะครับผม ศรีนวลรู้สึกว่าจะนิ่งมากๆเลยนะฮะปกติแล้วก็จะโยกนะครับผม อันนี้ก็นี่นะครับหญ้าที่ศรีนวล ได้กินนะครับเป็นไม้ท่อนนะครับผมไม้ท่อน พวกยอดพวกใบนี้ก็กินไปเยอะแล้วนะครับผมตอนนี้ <laughs> เหมือนกับหลับตาปิ้วๆนะครับผม เหมือนกับอยากจะหลับยังไงไม่รู้นะครับผม ดู ต้นไม้ที่ผมตัดให้ศรีนวลเด้อนะครับแม่ๆสูงมากๆนะฮะ นี่ระหว่างต้น นี่นะครับผมระหว่างต้นแต่กิ่งที่ผมตัดให้นะครับโน่นนะครับผม เห็นไหมนะฮะกิ่งที่ผมตัดให้นะครับผมนู่น กิ่งนี้ไม่กล้าขึ้น <laughs> เพราะว่ามันลาบนะครับผมถ้าตัดกิ่งใหญ่นี้ก็โอ้โห เยอะเลยนะใบเยอะนะครับผม สูงแค่ไหนนะครับคืออันตรายแค่ไหนเราก็ ต้องหาให้เขาได้กินนะครับผมเพราะว่า ยังไงล่ะ ช้างเนาะนะครับกับเราก็เหมือนกับครอบครัวเดียวกันนะฮะ เหมือนกับเราต้องหาหญ้าหาอาหารหรือว่าหา ของอยู่ของลูกของเราเหมือนกันเลยนะ แต่วันนี้รู้สึกว่าศรีนวลนิ่งมาก <laughs> เป็นอะไร จะหลับบ่ หลับตานะครับผมหลับตาปิบๆเลย เมื่อคืนน้องหมารบกวนเยอะหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตอนนี้กินไม้อิ่มนะครับประมาณตอนนี้ก็2 ทุ่มเนาะเราพักก็ตั้งแต่6 โมงกินไม้มาก็ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับผม ก็น่าจะอิ่มพอสมควรนะครับผม เพราะว่าไม้ต้นนี้ก็ใบหนาใบเยอะมากนะครับผม มีหลายต้นเนาะนะครับแต่ผมก็เลือกตัดที่ต้นที่ใบมันเยอะนะครับผมใบแก่ใบเยอะนะครับ ครับตอนนี้ก็ยังรอนะครับผมรอพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับผมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทาย ก่อนหลับก่อนนอนนะครับ วันนี้นะครับผมประกอบผลประกอบการนะครับผมก็ <laughs> ไม่ผ่านเลย <laughs> เงียบเหงาหาวนอนนะครับผม โอ้ยนะครับช่วงนี้2 วัน 2 วันติดแล้วนะครับผมตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ2-3 วันนะฮะ ติดติดเลยนะครับผมหาคะแนนไม่ได้เลยนะครับผม เมื่อวานก็ยังขอบคุณคุณแม่อังเปาเนาะนะครับ ที่ให้ค่ากับข้าวนะ <laughs> วันนี้ช่วงไลฟ์ ช่วงสายก็ไม่ได้ไลฟ์ เข้าหมู่บ้านใหญ่ โอ้โห นะครับ ยิ่งเดินยิ่งไกล เป็น 2 กิโล 3 กิโลนะครับ มันแม่ควานไม่ได้กลับมาเอาไม้กันสั่นนะ มันก็เลยสาย แล้วก็เราก็หยุดพักไปเลยนะ ไม่ใช่ว่าบ้านใหญ่จะหมานนะครับ ไม่หมานเลย <laughs> วันนี้นะครับก็ได้รอดอยู่หนึ่งรอดบ่ หรือยังไงนี่แหละ ได้รอดหรือเปล่า เห็นมีดอกไม้หรือเปล่านะครับ ว่าวันนี้ <coughs> ช่วงเช้าเราก็เข้าหมู่บ้านเล็กเนาะ เข้าหมู่บ้านไม่ค่อยใหญ่นะ ครั้งแรกเลยเราลงหมู่บ้านไม่ค่อยใหญ่ พอหมู่บ้านที่สองมาหมู่บ้านใหญ่ <laughs> เป็นพันๆหลังคานะครับผม เข้าไปกว่าจะออกได้ก็จนสายนะ ทีนี้พอเข้าอยู่หมู่บ้านหนึ่งก็เป็นบ้านเล็กๆนะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้ไลฟ์สดให้แม่ๆได้ดูได้ชมนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านเล็กมันก็ไลฟ์แป๊บเดียวไม่ถึง 10 ถึง 20 นาทีก็ เราก็จบไลฟ์แล้วเนาะนะครับผม ก็เลยแม่ควานก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะครับ เอ๊ะ ศรีนวลเป็นอะไรทำไมนิ่งจัง จะง่วงจะหลับแล้วบ่เนี่ย เสียงจะโกนแล้วนะครับผม <laughs> ยืนหลับนะครับ อ้าว ไม่เคยเป็นนะครับ วันนี้สงสัยจะเหนื่อยนะครับแม่ๆ เมื่อคืนอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับผม เมื่อคืนน้องหมารบกวนมาก เห่ากันจนถึงเที่ยงคืนก็ยัง เที่ยงคืนนี้ผมยังไม่หลับเลย ก็ยังแบบสะดุ้งตื่นเป็นครั้งเป็นคราวขึ้นมาดู อันนี้ก็หมาก็ยังเห่าอยู่นะครับ เพราะว่าเราก็พักวัดบ้านเนาะนะครับ มันก็ติดหมู่บ้านนะครับ ก็ติ <laughs> ทิ้งกันอยู่ว่าพักใกล้บ้านคือว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็จริงๆนะครับ ถึงจะไม่ได้เห่าทีมงานเรา แต่อาจจะเหมือนกับเห่าอย่างอื่นเนาะ มันก็เลยรบกวนกัน <laughs> เมื่อคืนก็เลยพักผ่อนกันไม่เพียงพอนะครับผม <coughs> ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ครับ ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับ ตอนนี้หลังจากที่เราทานข้าวอาบน้ำเสร็จนะครับ ก็มาพบมาเจอกับแม่ๆนะครับผม ของค่ำคืนนี้นะครับผม <coughs> ช่วงนี้เราก็ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ วันนี้ศรีนวลก็รู้สึกว่ายกงวงนะครับยกไม้ยกมือนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอเพื่อนหรือเปล่า <laughs> นะครับผม ช่วงค่ำนี้ยกไม้ยกมือจะมีเพื่อนเจอเพื่อนลงมาหาหรือเปล่าเนาะนะฮะ เพราะว่า เราก็อยู่ในโซนนี้เนาะนะครับผมมันเป็นช่วง ยังไงล่ะ เดือนมกราแล้ว หลายๆเชือกนะครับหลายๆทีมงานก็ คิดเหมือนคล้ายๆกันนะครับต้อง ลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจะอยู่เฉพาะด้านบนนี้ก็ <laughs> หมู่2หมู่3หมู่4 นะครับผม มันก็ไม่ไหวนะการหาคะแนนเนาะนะครับ ขนาดเราเข้าหมู่แรกก็ยังแบบเงียบแบบ <laughs> หาคะแนนยากเลยนะ แต่ก็เป็นบางเขตนะครับด้วยความนิยมความอะไรความรักเนาะนะครับก็เป็นบางเขตนะครับผม แล้วแต่เข้าหมู่บ้านไหนที่เขานิยมเขาชอบช้างเขาก็เราก็โอเคนะ แต่เข้าหมู่บ้านไหนที่เขากลัวเขาอะไรนี่ก็โอ้โหนะ เหมือนกับวันสองวันที่ผ่านมานี่ก็รู้สึกว่ามีแต่คนกลัวช้าง เห็นช้างนี่อยากเอาข้าวให้ก็ไม่กล้าที่จะให้นะเอาอะไรให้กินก็ยังแบบกล้าๆกลัวๆนะ ครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีคุณอะไรเนาะภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก <laughs> กรูบอกเลยว่า รูกูบอก อ่านไม่ออกนะครับผม <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับผม วันนี้รู้สึกว่าศรีนวลยืนซึมๆนะครับแม่ๆยืนแบบ หลับตานะเหมือนกับจะง่วงแล้วนะครับผม กินไม้ไป ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วนะครับไม้ถ่อนนะครับวันนี้ได้เมนูไม้ถ่อนนะครับผม พ่อปานก็จัดให้แบบเต็มหนักเลยนะฮะ กิ่งไม้ที่เขากินเนาะนะครับ ขึ้นอย่างสูงนะครับจากพื้นนี่ก็โอ้โหราวๆ20 เมตรได้นะ <laughs> เกือบ20 เมตรนะครับผม15นี้เลยแน่นอนนะ สูงนะ ครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม แวะมาคอมเมนต์พูดคุยทักทายก็ได้นะครับผม ศรีนวลของเราก็ ยัง on tour อยู่นะครับผมอยู่ในช่วงการ on tour นะครับ วันนี้เมนูก็จะเป็นไม้ถ่อนนะครับผมเปลี่ยนหญ้าเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยนะครับผมในแต่ละเขตแต่ละวันเนาะนะครับ อันไหนหาได้อะไรก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับผม ถ้าอยู่บ้านก็มีแต่ซื้อ อย่างเดียวนะใช้คะแนนอย่างเดียวนะ แต่มาทัวร์มาอะไรนี้ก็ หาขอตาม ชาวบ้านเนาะนะครับผมให้เขาได้ กินนะครับผม ไม่ต้องซื้อนะครับผม ก็จะซื้อเป็นบางส่วนเนาะซื้อเฉพาะพวกผลไม้พวกอะไรนะครับ เพิ่มความหวาน <laughs> นะครับผม ก็สรุปผลการ on tour ของวันนี้นะครับก็คือ ไม่หมานนะครับไม่หมานนะฮะ ค่ากับข้าวก็ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า <laughs> นี่เงียบมาก2 วันแล้วนะครับผม ก็ไม่ใช่ว่า2 วันหรอกหลายวันแล้ว ก็จะมี เมื่อวานก่อน เมื่อวานก่อนก็พอได้บ้างเนาะนะครับผม แต่พอเมื่อวานกับวันนี้เอาอีกแล้วนะครับผม2 วันติดเลยนะ <laughs> แต่เราก็สู้กันต่อไปแหละนะครับผมเพราะว่า ถึงหาคะแนนไม่มายังไงนะครับเป็นหญ้าเป็นอาหารของน้องช้างของเราก็ อิ่มแน่นอนนะครับผมอิ่มจนนี่แหละครับยืนหลับคากองหญ้า <laughs> เยอะไม่เยอะก็ดูเอานะครับปกติแล้วศรีนวลนี่โอ้โหกินอย่างเดียว <coughs> แต่วันนี้คือยืนจะหลับ คากองหญ้าเลยนะครับผม กินมาชั่วโมงกว่าๆก่อนที่พ่อควานจะมาเปิดไลฟ์นะครับ ปกติแล้วจะยืนโยกเนาะยืนทั้งกินทั้งโยกนะครับแต่วันนี้นิ่งมาก ดูตาหลับแล้วนะครับ <coughs> ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับผม ฝากกดไลค์นะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์เนาะนะครับผม เป็นกำลังใจนะครับผมให้กับช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเรานะ ได้ไลฟ์สดนะครับให้แม่ๆได้ดูได้ชมนะครับแต่ละมื้อแต่ละวัน นะ วันนี้ได้กินอะไรบ้างนะครับผมการเลี้ยงดูของเรานะครับ วันนี้สองเราก็นอนห่างกันนะครับผมประมาณ200เมตรนะครับผมห่างมาก กว่าทุกครั้งเลยนะครับผม เมื่อคืนว่าห่างแล้วก็ยังไม่ห่างขนาดนี้เนาะเมื่อคืนก็ประมาณ100เมตร ก็คนละฟากฝั่งนะครับผมแต่คืนนี้ก็ห่างกันนะ แต่ก็เป็นทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนาสลับกับ เป็นดอนเนาะเขาปลูกมัน วันนี้แม่ๆจะเข้ามาหรือเปล่าเนาะนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไลฟ์ให้ได้ดูได้ชมก่อนนะครับผมแต่ตอนนี้ศรีนวลก็คือน่าจะหลับ <laughs> จะยืนหลับนะครับเหมือนกับจะง่วงนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตไลฟ์สักประมาณ20นาทีเนาะนะครับแม่ๆเพราะว่าไม่อยากรบกวนเขานะครับให้เขาได้พักผ่อน นะครับ ถ้าในอันนี้เขาทิ้งตัวนอนเลยนะครับผมทิ้งตัวนอนเลยนะ แต่กลางวันนี้คือ ไม่ทิ้งตัวเนาะนะครับก็จะทิ้งตัวนอนเฉพาะช่วงกลางคืนนะครับผม ถ้ากลางวันนี้ก็ ถ้าเขานอนนี่คือเขาไม่สบาย โอ้ผายลมแล้ว กินไม้ถ่อนด้วยนะครับในไม้ถ่อนนี่ก็ ภาษาบ้านเราก็ยืงเนาะท้องอืดนะครับผมถ้ากินไม้ถ่อนเยอะ มันก็เป็นบางครั้งเหมือนกันไม้ถ่อนเนี่ย ถ้ากินแบบนี้ก็ ท้องอืดได้แต่ไม่อันตรายเนาะนะครับท้องอืดกินไม้พวกนี้ เหมือนกับผายลมผายอะไรแป๊บเดียวก็หายก็ ปกติ ก็ไปอยากจะหลับแล้วนะครับแม่ๆ นะครับผม ก็จะให้เขาได้พักผ่อนนะครับแม่ๆ เดี๋ยวจะพาแม่ๆ เดินกลับไปดูที่พักของเรานะครับผม เราต้องให้ศรีนวลได้พักผ่อนแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้รู้สึกว่านางจะไม่ คือกินหญ้าอิ่ม เริ่มอิ่มแล้วนะครับผม คือเราผมตัดให้เยอะเนาะนะครับ เก็บของหมดบ่เนาะนี่เนาะ ครับแม่ๆ นะครับ ก็จะพาแม่ๆ กลับที่พักเด้อนะครับผม เดี๋ยวให้ศรีนวลได้พักผ่อนนะครับผม สงสัยนางจะง่วงนะครับผม นี่ไม้ก็ยังเหลือเยอะนะครับผม ไม้ก็ยังเหลือเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวพากลับที่พักแล้วก็จะขออนุญาตนะครับผม <coughs> ที่พักของเราก็ห่างจากศรีนวลนี้ไกลพอสมควรนะครับ ประมาณเกือบ 200 โล 200 เมตร <laughs> 200 โล นะครับผม อันนี้มีแต่ไม้ประดู่สลับไม้ถ่อนนะครับผม อันนี้ก็ใช่นะฮะ อันนี้ก็ต้นข้าวกิน อันนี้ก็ใช่นะ ไม้ถ่อนเยอะมาก นู่นนะครับ เห็นไฟแลบๆ ไหมครับ นู่นนะ แม่เขียว <coughs> ตอนนี้ก็จะพากลับนะครับผม แม่ๆ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ถ้าเขากินหญ้าผมก็จะ <laughs> ไลฟ์ให้แม่ๆ ได้ดูได้นานอยู่นะครับ แต่เขาดูเขาซึมๆ แบบง่วงๆ นะครับผม เลย ก็จะให้เขาได้พักผ่อนเนาะนะครับ ที่เขาเมื่อคืนอาจจะ หลับไม่เต็มอิ่มนะ เพราะว่าน้องหมาเยอะนะครับ เหมือนกับควาญๆ ก็เหมือนกัน <laughs> ก็คือโดนก่อกวน ยังบ่นกันอยู่เลยว่า เหมือนกับให้ข้าวกินแล้วก็ยังรบกวนกัน เห่ากันทั้งคืนนะครับ เมื่อคืน นะครับ ไกลพอสมควรนะครับ ประมาณ 200 เมตรได้แน่นอนนะฮะ <coughs> มาเร็วกลับเร็วนะครับแม่ๆ <laughs> มาเร็ว ไลฟ์ไม่นานเนาะ อัปเดต อัปเดตให้แม่ๆ ได้ดูได้ชม เพราะว่าช่วงกลางวันก็ไม่ได้ไลฟ์ ถึงแล้ว <coughs> นี่นะครับผม ถึงแล้วนะครับผม <coughs> ที่พักของทีมงานนะครับ ของพ่อควาญนะครับ เพราะว่าแม่เขียวเข้าไม่ได้นะครับ ตรงนั้นแม่เขียวเข้าไปไม่ได้นะครับ นี่นะครับผม ที่พักของพ่อควาญ อยู่ข้างแม่เขียวนะครับผม เดินมาก็เหนื่อยพอสมควร <laughs> นะครับ มัน 200 เมตรได้ ครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับ ก็จะขออนุญาตเด้อนะครับผม จบไลฟ์ไปเพียงแค่นี้นะครับผม แล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับ ในไลฟ์ต่อไปนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับผม นอนหลับฝันดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ